Hi ครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับแอด GamMariano อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับแอดจะมาสอนโหลด mod เกม Stardew Valley นั่นเองครับ ซึ่ง mod ที่แอดจะมาสอนในวันนี้มันก็คือ mod เปลี่ยนหน้าตาตัวละครให้มันหล่อๆสวยๆนั่นเองครับผม ซึ่ง Stardew Valley ที่แอดมาสอนในคลิปนี้นับจะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุด 1.5.4 นั่นเองครับผม เดี๋ยวตัวอย่างของหน้าตาตัวละคร mod นะครับจะขึ้นรูปไว้เลยครับผม โอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูวิธีการโหลด mod กันเลย let's go ถ้าอยากติดตามข่าวสารของเกม Stardew Valley หรือมาหา mod ลงแล้วก็ ผมขอแนะนำกลุ่ม Facebook Stardew Valley Thailand นะครับผมสมาชิกก็มีอยู่ 80,000 กว่าคนนะครับ ทุกๆคนก็เป็นกันเองมากเลยนะครับ ขอแนะนำกลุ่มนี้เลยนะครับผม
Okay.
และแอดขอขอบคุณ mod จากสมาชิกในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ที่แอดเอามาสาธิตในการลงคลิปในวันนี้ครับผมสำหรับการลง mod ตัวละครในครั้งนี้ครับ เราต้องการไฟล์ทั้งหมด 6 ไฟล์ด้วยกันนะครับ ไฟล์แรกนั่นก็คือ SMAPI Stardew Modeling API นั่นเองครับผม ไฟล์ที่ 2 Content Patcher นะครับผม ไฟล์ที่ 3 PyTK หรือ Platonymous Toolkit นะครับผม ไฟล์ที่ 4 TMXL Map Toolkit นะครับ ไฟล์ที่ 5 Portraiture นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์พระเอกของเรานะครับ และไฟล์สุดท้ายนะครับ ไฟล์พระเอกเราด้วยนะครับ เป็นไฟล์ mod หน้าตัวละครนั่นเองครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มที่ไฟล์แรกกันเลยครับ SMAPI หรือ Stardew Modeling API ซึ่งจากคลิปที่ผมเคยสอนการโหลด mod ต่างๆ นานานะครับ สิ่งจำเป็นนะครับในการดาวน์โหลด mod ทุก mod นะครับ นั่นก็คือโปรแกรม SMAPI นั่นเองครับผม ใครที่เคยดาวน์โหลดแล้วก็ให้ดาวน์โหลดทับไปด้วยนะครับ หรือใครที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ข้ามไฟล์นี้ไปได้เลยครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดนะครับ มาที่ตรงนี้เลยครับ ให้กดที่ SMAPI 3.9.5 ตรงนี้นะครับซูม เฮ้ย ผมบอกให้ซูมไหมซูมเข้าไปสิ โอเคครับ กดที่ Manual Download นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งอีตรง Optional File เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เราสนใจที่ Main File อย่างเดียวนะครับผม
Okay.
กด Manual Download ไป ตรงนี้ครับก็กด Slow Download ไปนะครับผมคือพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะครับผม ต่อมาเราไปดูไฟล์ที่2 Content Patcher นะครับผม ซึ่งไฟล์นี้ถ้าใครเคยโหลดเอาไว้แล้ว ผมแนะนำให้โหลดอีกรอบหนึ่งไปทับไฟล์เก่านะครับ เผื่อว่าเจ้าโปรแกรมนี้มันได้มีอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองครับผม ก็โหลดเหมือน SMAPI เลยนะครับ ตรงนี้ additional file require ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ กดดาวน์โหลดไป กด slow download นะครับผม เสร็จปุ๊บก็พักเอาไว้นะครับ แล้วไปดูไฟล์ที่ 3 นะครับ pytk นะครับผม ตรงนี้ก็มากดที่ไฟล์เหมือนกันนะครับ โหลดที่ main file นะครับผม กด manual download ไป กดดาวน์โหลด กด slow download นะครับ ไฟล์ต่อมานะครับ TMXL นะครับ กดที่ไฟล์นะครับ ที่ main file นะครับผม กด manual download นะครับ กดดาวน์โหลดไปนะครับ slow download ไฟล์ต่อมานะครับ Portraiture นะครับ มาที่ไฟล์นะครับผม กด manual download ตามปกตินะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไป slow download นะครับ โอเคครับ ต่อมาไฟล์สุดท้ายนะครับ เป็นไฟล์หน้าตาตัวละครนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ มันเป็นไฟล์จากคุณเลริโลซึ่งเป็นคนเกาหลีนะครับขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ เจ้าไฟล์จะเป็น .zip นะครับผม ให้เราทำการดาวน์โหลดเจ้าไฟล์นี้ไปนะครับ โอเคครับ เราได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์ทุกไฟล์ที่จำเป็นมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากเราโหลดไฟล์ mod ทั้งหมดที่จำเป็นมาแล้วนะครับผม เราก็จะได้หน้าตาเป็นไฟล์ .rar นะครับ ทั้งหมด 6 ไฟล์นะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์เจ้า 6 ไฟล์นี้ทั้งหมดนะครับผม โดยการคลิกครอบไปทั้งหมดเลยครับ คลิกขวาครับ แล้วกด extract here นะครับผม ปึ๊บ แล้วก็จะได้ไฟล์ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม หลังจากแตกไฟล์ทั้งหมดมาแล้วครับ เราจะได้มาทั้งหมด 6 โฟลเดอร์ และมีแถมมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งอีโฟลเดอร์แถมเนี่ยที่ชื่อ cpack 1.3 เนี่ยให้เราละทิ้งไปได้เลยครับ มันไม่ได้จำเป็นอะไรนะครับ ซึ่งมันเป็นไฟล์ที่งอกออกมาจาก Portraiture นั่นแหละครับผม
Okay.
เมื่อเราได้ทั้งหมด 6 โฟลเดอร์นี้มาแล้วครับ อันดับแรกนะครับให้เราติดตั้ง SMAPI นะครับก่อนนะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุด 3.9.5 นะครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย เสร็จปุ๊บก็กดที่ install on Windows นะครับผม ตรงนี้ก็กดหมายเลข1นะครับผม แล้วกด enter ไป ถ้าใครที่เคยดาวน์โหลดแล้ว มันก็จะดาวน์โหลดทับให้นั่นเองครับผม เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผม
Okay.
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม เสร็จปุ๊บนะขั้นตอนต่อมานะครับผม ให้เราไปที่เจ้าไฟล์ location ของเกม Stardew Valley ที่เราลงเอาไว้นะครับผม ซึ่งนี้ผมมีวิธีลัดนะครับ ให้เราเข้าที่ Steam ของเราครับ เราเข้าที่คลังของเรา แล้วเราคลิกที่เกม Stardew Valley นะครับผม คลิกขวานะครับผม กดที่คำว่าจัดการนะครับผม เรากดคำว่าเปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับผม ปึ๊บมันก็จะเด้งมาที่หน้าไฟล์ location ของเกมนี้เลยนะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับผม ให้เราไปที่ ไฟล์ที่คำว่า mod นะครับผม ปึ๊บ พอมาที่โฟลเดอร์นี้แล้วนะครับผม ก็ให้เราทำการ copy ทีละไฟล์นะครับ โดยเริ่มจาก content patcher ก่อนนะครับผม copy ไปปึ๊บ แล้วก็วาง ซึ่งถ้าใครเคยมีก็ทับไปเลยครับผม ปึ๊บ ต่อมานะครับ PYTK นะครับผม กด copy แล้วกดวาง ต่อมาไฟล์ TMXL นะครับ กด copy แล้วก็กด paste ไป ต่อมานะครับ Portraiture นะครับผม copy เหมือนกันครับ แล้วกดวาง ต่อมานะครับ ให้เราทำการดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ Portraiture นะครับผม ไปที่ Portrait นะครับผม ตรงนี้นะครับ เราจะใส่เจ้าโฟลเดอร์หน้าตา ABC ตัวละครเพื่อทำการเปลี่ยนหน้ามันนะครับผม ให้เรามาที่ โฟลเดอร์ ที่เป็นรูปร่างภาษาต่างด้าว นี่ครับผม กดเปลี่ยนชื่อนะครับผม เป็นชื่อไฟล์อะไรก็ได้ เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้เราคลิก Copy มานะครับผม เราก็วางไปเลยครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับผม เสร็จสิ้นการติดตั้ง mod เปลี่ยนหน้าตัวละคร Portrait นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ ว่าตัวละครได้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันหรือเปล่านะครับผม โดยที่เราจะรันเจ้า SMAPI นะครับ ก็ให้เราไปที่ โฟลเดอร์ location เหมือนเดิมนะครับ พอเข้าไปตรงนี้ครับ ก็ให้เรากด run Stardew Modding API นะครับผม โอเค แล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู หน้าตาตัวละครที่ถูกเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเฮลี่กันเลยนะครับผม โอเคครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ บางคนอาจจะคิดว่า ลง mod แล้วมันยังไม่เปลี่ยนนะครับผม ตราบใดที่เรายังไม่กดปุ่ม P นะครับ มันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับผม ให้เรากดปุ่ม P ด้วยนะครับผม กดปุ๊บ มันก็จะทำการรันเจ้า Portrait ที่เราได้ทำการลงไปนั่นเองครับผม หน้าตาตัวละครก็จะเปลี่ยนไปตามที่ mod ที่เราลงเลยนะครับผม ย้ำนะครับ ต้องกดปุ่ม P ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูตัวละครตัวอื่นกันดีกว่าครับผมเรามาเจอตัวละครตัวหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราลองคุย อันนี้เชนนะครับผม หน้าตาดูโอปป้ามาก แต่ขัดใจตรงที่คอยาวไปหน่อย อันนี้อยู่ที่นักออกแบบแล้วครับ หน้าตาตัวละครก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งก็จะประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับผม สำหรับวันนี้แอด GamMariano ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ